ชุดขลุ่ยมันซุยไม่ลูกโอเครถสินค้านะครับ เหนื่อย วิ่งมานะวิ่งมาเหนื่อย โอเค กูชีเบลงูมันเลื้อยเข้ามาอยู่ที่เอวเอ้ยไม่ใช่ รถเข้ารางสองไม่ใช่ไม่ใช่งูนะฮะก็เหมือนงูแหละนะครับ อย่าไปเล่นกับไฟนะครับเพราะมันจะทำให้ร้อน โอเค รถสินค้านะครับ ขบวนอะไรฮะวันนี้ แม่เธอทิ้งฉันไปผมก็ไม่อยากเชื่อเลย โอเค Smoke we every day Smoke we every day โอเค รถสินค้าขบวนอะไรฮะ หกสามหกเหมือนเดิมหรือเปล่าเนี่ย ซี เอส อาร์ นะครับตอนนี้มีการปรับปรุงทาสีใหม่ทั้งหมดนะครับบางหัวอาจจะยังไม่ได้ทำโอเคมาแล้วฮะ โอเคหกสามหกฮะเช่นเคย ซี เอส อาร์ ห้าหนึ่งหนึ่งศูนย์ อ่า คันนี้น่าจะยังไม่ได้ทาสีนะครับเพราะว่า มันจะเป็นสีใหม่นะครับสีแบบ เหลืองอีอ่ะนะครับสีเหลืองอีเลย นะครับ เอา เดินเลยซะละ อ๋ออุ้ย เอา หนึ่งศูนย์เก้าอยู่ทางนู้นนะครับ โอเคเป็นรถสินค้าหกสามหกบึงพระแม่น้ำอีกเช่นเคยสี่ศูนย์แปดก็ล่าช้าอีกเช่นเคย นะครับ วันนี้ไปถ่ายมังกรแน่นอนนะฮะ ก่อนจะไปถ่ายมังกรก็ขอมาถ่ายรถไฟก่อน ไม่รู้ว่าสี่ศูนย์แปดจะถ่ายได้ไหม ถ้าถ่ายไม่ทันชี้แจงเลยนะถ้าถ่ายสี่ศูนย์แปดไม่ทันแนะนำว่าให้ไปดู คลิปช่อง ของผมนี่แหละนะครับคลิปเก่าฮะคลิปเก่านะครับคลิปเก่ามีนะครับสี่ศูนย์แปดมีหลายคลิปมากนะครับไปหาดูได้ นะฮะก็ที่เห็นแสงไฟอยู่ตรงนั้นนะฮะก็พรุ่งนี้นะครับงานคล้ายวันเกิด เจ้าพ่อเจ้าแม่ชุมแสงจะเลิกวันพรุ่งนี้นะฮะเป็นวันแรก ตรงกับวันเสาร์พอดีเลยนะครับตรงวันหยุดด้วยนะครับไม่ต้องไปโรงเรียนฮะ พรุ่งนี้ถ่ายมาให้แน่นอนนะครับพรุ่งนี้อาจจะแทบ ไม่ได้ถ่ายรถไฟเลยนะครับ อ่าก็วันนี้ก็มีการกินเลี้ยงสังสรรค์ก่อนงานงิ้วหนึ่งวันนะครับนะ เป็นการเลี้ยงเฉลิมฉลองนั่นเองนะครับก็คืองานครับเกิดงานประจำปีจะเหมือนกันนะครับ ของชุมแสงจะเป็นแบบนี้นะครับของที่อื่นผมไม่รู้ นะครับ เสียงเบรกเสียวฟันมากเสียวหูด้วยนะฮะ เสียวแก้วหูแตกนะครับใครที่เอ่อทนไม่ได้อุดหูไปนะครับ โอเค ตอนนี้สี่ศูนย์แปดน่าจะอยู่ที่วังกากแล้ว หรือเปล่า ก็มีการร้องเพลงนะครับ อืมคงใช่แหละนะครับ สี่ศูนย์แปดรอทางอยู่ที่ เด็กเล็กไม่ควรอย่างยิ่ง นะครับ เสียงมันแบบอื้อหือ ต้องอุดหูไว้นะฮะสำหรับคนไม่ชอบ โดยเฉพาะเด็กเล็กอ่ะเด็กทารกอย่างเงี้ย เขาได้ยินเสียงเขาอาจจะร้องไห้ นะครับเพราะว่าเขายังไม่ชินนะครับ โตมาเดี๋ยวเขาชินเอง นะครับ ก็ เนี่ยเป็นในส่วนของรถสินค้าด่วนดำหกสามหก ซึ่งจะล้อลีกาขบวนรถเร็วหนึ่งศูนย์เก้ากรุงเทพอภิวัฒน์เชียงใหม่ ที่กำลังมานะครับนะแสงไฟอยู่ทางนู้นแล้วหนึ่งศูนย์เก้า ก็ เรียกได้ว่าเป็นเที่ยวสุดท้าย นะครับ เพราะอะไรถึงบอกว่าเที่ยวสุดท้ายก็มันคือเที่ยวสุดท้ายนั่นแหละที่จอดชุมแสงของทุกวันเที่ยวขึ้นนะฮะถ้าเป็นเที่ยวล่องจะเป็นหนึ่งศูนย์แปด นะครับเที่ยวขึ้นจะเป็นหนึ่งศูนย์เก้าที่จอดชุมแสงเป็นเที่ยวสุดท้าย นะครับ เต่างอยเขาร้องเพลงเต่างอยนะครับนะ ก็ได้ฮะกินเลี้ยงฉลองนะครับไม่รู้ว่าตอนนี้มังกรเอาตัวออกมาหรือยังนะครับถ้าเอาตัวออกมาเนี่ยผมจะไปถ่ายเลยนะครับอาจจะไม่ได้ถ่ายรถท้องถิ่นสี่ศูนย์แปดนะครับผมบอกก่อน อาจจะไม่ได้ถ่ายนะผมแจ้งไว้ตรงนี้นะครับถ้าใครที่อยากดูขบวนรถท้องถิ่นสี่ศูนย์แปดเชียงใหม่นครสวรรค์เนี่ยไปเลื่อนหาดูคลิปเก่าก่อนได้ครับเพราะว่ามีหลายคลิปมาก นะครับ แม่ วันนี้ปกติอาจารย์พ่อผมจะมาด้วยนะครับอาจารย์ที่ปรึกษาเนี่ยแต่วันนี้เขาไม่มานะครับ ถ้าเขามาเขาจะมาตีตั๋วก่อนเลย วันนี้ทำไมงูเงียบๆจัง หมายถึงอาจารย์พ่อผมอะทำไมงูเงียบๆจังวะ เบื่อขวางทางปืนและขวางทางรถไฟแม่ง ถ่ายรถไฟก็เหมือนขวางแหละแต่ไม่ใช่เนาะ โอ้ย มาแล้วเว้ยมาแล้วหนึ่งศูนย์เก้านะหนึ่งศูนย์เก้า มาเว้ยจะขวางรถไฟยืนอยู่ตรงนี้แหละไม่ใช่ขวางนะแค่ชื่อเฉยๆเฮ้ยเพลงสนุกจังโว้ยไปเต้นได้เปล่า ไปเต้นได้เปล่าที่ศาลอะไปเต้นได้นะครับไปเต้นได้แต่ไม่กล้าเต้นแค่นั้นเองโอเคมาแล้วครับหนึ่งศูนย์เก้ากรุงเทพอภิวัฒน์เชียงใหม่วู้ เดี๋ยวเราจะมาบ้าด้วยกันนะฮะ ใครด่าช่างแม่งสนใจแค่สิ่งที่ทำโอเคมาแล้วครับหนึ่งศูนย์เก้า เอาสตอมหมายเลขอะไรฮะ สี่หนึ่งสองสาม อ่า สี่ศูนย์แปด อยู่วังกลางนะครับตอนนี้ รถเสียเวลาเพิ่มแน่นอน สิบกว่านาทีแน่นอนนะครับ อ่า
ผู้โดยสารสถานีที่สถานีกรุงแสงที่สถานี
โอเค เรียกไปในส่วนของ
ผู้โดยสารที่เดินทาง
รถเร็วหนึ่งศูนย์เก้ากรุงเทพอภิวัฒน์เชียงใหม่นะฮะ
รถ สถานีกรุงแสง โปรดชอบจึงและ
ตอนแรกมีแค่ชื่อว่ากรุงเทพอภิวัฒน์เชียงใหม่
ลง
แต่ป้ายเปลี่ยนเพิ่มคำว่าสถานีกลางมา
ขบวนรถที่
อ่า
สถานีหนึ่งหนึ่งขบวนรถเร็วรุ่งเรืองขบวนที่หนึ่งศูนย์เก้า รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานีเชียงใหม่
เนี่ยเป็นในส่วนของรถเร็วหนึ่งศูนย์เก้านะครับโอ้
ผู้โดยสารที่กรุณา
ฝรั่งน่ารักมาก
ที่และสถานีที่รถให้เรียบร้อยค่ะ ทางสถานีจะปล่อยรถในสายสไลด์สองโปรดระมัดระวังอันตรายด้วยค่ะ
รางสองก็เป็นโดดดำหกสามหก นะครับที่จะต้องรีบออกไปก่อน นะครับเขาเรียกว่าหนีนะฮะ รีบเร่งหนีขบวนสี่ศูนย์แปดที่รอทางอยู่ที่วังกลางนะครับอ่าก็ไม่รู้นะครับว่าจะได้ถ่ายไหม ชี้แจงตรงนี้นะครับว่าถ้าไม่ได้ถ่ายรถท้องถิ่นสี่ศูนย์แปด นะครับ วันนี้วันเดียวนะครับพรุ่งนี้ด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ไม่ใช่ว่าอยากขึ้นนะ แต่แค่ว่าดูดิ เป็นรถนอนนะครับ ถ้าหนึ่งศูนย์สองจะไม่มีนะครับ จะมีแค่ชั้นสาม ชั้นสองพัดลม นะฮะ ก็ ตรงหน้าบาร์กันแน่นอนชั้นสองเนี่ยจะมีพัดลมด้วยเห็นไหมฮะอ่ะ นี่ นะฮะ มีม่านสีน้ำเงิน โอเค ตอนนี้สี่ศูนย์แปดเสียเวลาเพิ่มแน่นอน นะครับ ตอนนี้สี่ศูนย์แปดรอทางอยู่ที่
ทางสถานีจะปล่อยรถสถานีหนึ่งหนึ่งขบวนรถเร็วรุ่งขบวนที่หนึ่งศูนย์เก้า
วังกาบ
รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทาง
เดี๋ยวไปลงคลิปเสร็จเนี่ยถ้ามังกรมาเนี่ยผมไม่ถ่ายเลยนะครับ
จากสถานีกรุง
อาจจะไม่ได้ถ่ายรถท้องที่สี่ศูนย์แปดนะ
รับส่งผู้โดยสารที่สถานี บางนาคสถานี สถานีต่อไปค่ะ
โอ้ย ไปละไปละ โอ้ย โอ้ย เมื่อกี้มีใครตีตูดผมไม่รู้นะ โอเคไปนะฮะหนึ่งศูนย์เก้าวู้ เที่ยวสุดท้ายครับ โอเค เมื่อกี้มีคนตีตูดผมนะฮะใครไม่รู้ โอเคไปแล้วไม่รู้จะได้ถ่ายสี่ศูนย์แปดไหมถ้าไม่ได้ถ่ายขอโทษด้วยไปแล้ว